จะได้เห็นว่านี่พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพเทวดาในหมู่โลกธาตุแสงโกจักรวาลที่เป็นสัมมาทิฏฐิยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิม มีหูมีตาไหมนี่มีหูมีตาไหมนี่พากันหูหนวกตาบอดทำไมเราจะบ้าง ลืมตาดูบ้างที่หลับตาทำไมเราจะบ้างนี่นั่นเรื่องของเรื่องมัน อยากเห็นความสามัคคีปองดองกันเกิดขึ้น มันก็ได้แค่คิดนั่นแหละลูก เสื่อมเพราะเงินโดยถ่ายเดียว มันอยากเพิ่มที่ เห็นไหมล่ะ ไอ้พระรับเงินรับทองได้ ถ้าอยากได้บุญก็เอาเงินทองมาใส่บาตรก็บาตรตั้งไว้บนศาลาบ้าง เอาบาตรตั้งไว้บนลานวัดบ้างแล้วเอาบาตรไปตั้งไว้ในบ้านบ้าง ถ้าใครอยากได้บุญได้กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะเอาเงินใส่บาตรนะ พระอรหันต์รูปหนึ่งนี่เหาะมาจากป่าในการจีวรเพื่อหาจีวร เห็นอย่างนั้น ก็เลยไป บอกกับหมู่กับพวกนี้แหละกลุ่มนี้แหละก็ไม่ได้นะ พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติอย่างนั้นนะ พระเจ้าบัญญัตินี่ห้ามรับ ปัจจัยรับเงินรับทองถ้าจำเป็นต้องรับปีอยู่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มึงเป็นใคร มึงจะมาทำลายหมู่แล้วก็ พระ ชั่วเลวๆซ้ำๆเยอะๆก็ขับไล่พระอรหันต์ออกจากวัด เห็นไหมล่ะ พระอรหันต์นะลูกนะเคารพเทิดทูนผู้เป็นพ่อคือพระพุทธเจ้ามากที่สุดก็คือพระวินัยนี่นะ นี่ตัวแทนของพระพุทธเจ้าเลยล่ะ เมื่อพระเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพาน ก็เลยไปรวบรวมหมู่พระอรหันต์อีกหลายร้อยรูปเพื่อทำสังคายนาใหม่ ขับไล่พวกดิลถีนอกรีดนอกรอยนี่ออกจากพระพุทธศาสนา ในการจับเงินจับทองรับเงินรับทองนี่แหละ เห็นไหมล่ะแล้วทุกวันนี้ล่ะ มีแต่เปรตแต่ผีไหมล่ะ หรือใครจะค้าน หรือหมู่คณะจะค้านครูบาอาจารย์จะค้าน ไม่สะทกสะท้านหรอก อยากจะลงนรกมหาเวจีก็พากันลงไปสิ อยากเป็นพระอปีก็เป็นพระอปีไปสิอยากเป็นเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยก็พากันเป็นไปสิ นั่นก็เต็มโลกเต็มสงสารจะว่าไง อยากเห็นพระดีบาติกาดีนั่น กว่าที่จะ ทำให้พระพุทธศาสนาล่วงเลยมา 2,500 กว่าปีนี่ พระอรหันต์เสียสละระดับไหน ยอมถูกว่าถูกมูดา เพื่อรักษาไว้ซึ่งผู้เป็นพ่อคือพระพุทธเจ้า เลวทรามไหมพระแบบสมัยปัจจุบันนี่ หลวงปู่กล้าพูดนี่ ทำไมจึงพากันหน้าด้านระดับนั้น เดี๋ยวโยมอุบาสกาก็ไม่ทราบนะ เขาจะทราบยังไงเขาไม่ได้เรียนนี่ ถ้าเขาลบแล้วนี่โอ้ไม่กล้าทำหรอกพระเรานี่ เป็นพระแท้ไหม ถ้าพระแท้ไม่กล้าทำเลยอ่ะ มีแต่พระปลอมทั้งนั้นเลย มีแต่อะไรเห็นทั้งนั้นเลย เต็มโลกเต็มสงสารอะไรหอยเต็มโลกเต็มสงสาร พระอุบาสกาก็ไม่ทราบว่าไปทำบุญ อนุโลมนั่นน่ะ เขาจับเงินจับทองก็อนุโลมเถิด ถอยไปไหมล่ะทำสังคายนาแต่ละครั้งเพื่ออะไรอ่ะ นั่น หลวงปู่เห็นในปีพ.ศ. 2545หลวงปู่ไม่สงสัยเลย ว่าพ่อนี่รักเรามากที่สุด มิน่าเราจึงฝันว่าเทวดาอาราธนานิมนต์เราออกสงเคราะห์โลกด้วยธรรมด้วยวินัยก็เรื่องนี้แหละ เราไม่รับนิมนต์นะ เรารับนิมนต์ได้ยังไงเนี่ยเราไม่ได้เรียนนี่ พระไตรปิฎกก็ไม่ได้เรียนเหมือนหมูนี่ นักธรรมเอกนักธรรมอะไรก็ไม่ได้ไปเรียนเหมือนหมูนี่ พอไปเรียนนั่นไปเรียนนี่ก็ไม่ได้เรียนเหมือนหมูนี่เรียนใจโดยถ่ายเดียวด้วยความเคารพนี่ นี่เห็นหมู่เห็นคณะเห็นพวกเรียนมากๆทำอย่างนี้ดูเรารับไม่ได้นะ เด่นดังด้วยนะพระพวกนี้นะ พวกเดรัจฉีนอกนี่นอกรอยนี่เด่นดังนะ พวกทำลายพระพุทธเจ้านี่เด่นดังนะ รู้หรือเปล่าว่าฆ่าพ่อตัวเอง รู้หรือเปล่าว่าทำลายศาสนา รู้หรือเปล่าว่าทำสังฆเภท นั่นแหละ โยมก็ไม่ทราบอีก แหล่งไหลไปทำบุญทำกุศลฉันรับเงินก็ธรรมดาแล้วอนุโลมว่า มันก็พอกันนั่นแหละ มันก็จมในมหาเวจีนรกร่วมกันนั่นแหละ หลวงปู่ไม่อยากเห็น พระ เลวๆซ้ำๆเต็มโลกเต็มสงสารเต็มศาสนา อยากเห็นพวกนี้ ถูกธรณีสูบทั้งหมดนั่นแหละ อยากเห็นแต่พระดีๆสว่างสวัย นี่เป็นการทำสังคายนา ทุกวันนี้โอ้ยดังที่เห็นนั่น เห็นไหมล่ะ ที่มาวันนั้น เขาก็สมัยใหม่เนาะหลวงปู่เนาะ ก็อนุโลมเขาบ้าง พระพุทธเจ้าให้อนุโลมไหมล่ะ สมัยใหม่ไหมล่ะสมัยเก่าไหมล่ะ นั่น ใหม่เสมอด้วยการรักษาหลักธรรมหลักวินัยมันจึงถูก พวกเธอนั่นแหละเก่าคำคลือ ไม่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าเลยนั่น ถ้าเห็นเหมือนหลวงปู่เห็นที่วัดป่าวิจิตรชัยรามนี่พวกเธอจะกล้าทำชั่วเหรอ มันก็ไม่ลงเท่าก่อนนั่นแหละ ถ้ามันจะชั่วแล้วนั่น แม้แต่พระพุทธเจ้าเทศโปรดมันก็ไม่ฟัง เหมือนพระสมัยปัจจุบันนี้นะ เห็นไหมล่ะภิกษุโกสัมพีนั่น เหลียวซาไหมล่ะ พระพุทธเจ้าโปรดเทศโปรดลูกให้ลูกสามัคคีกันซะลูกอย่าทะเลาะเบาะแวงกันอายชาวบ้านชาวเมืองเขานี่นะพูดตามภาษาบ้านเราไม่ยอม พระองค์ทรงพักผ่อนเถิดพระเจ้าข้า หม่อมฉันชอบเถียงกันชอบด่ากัน พระองค์ทรงขวัญขวายน้อยเถิดพระเจ้าข้าดูที่ พวกเราก็เหมือนกันนั่นแหละ ขนาดพระกายหยาบของพระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพาน ตัวเองของพระองค์ยังอยู่เพราะเราก็ไม่ยอมฟัง นี่แหละภิกษุโกสัมพีนะหรือเร็วกว่านั้น เต็มโลกเต็มสงสารเลยนะ ที่เราไม่ลงใครนะเราพูดฟังตรง สิ่งที่เราเห็นนั่นไม่ใช่ว่าเห็นเฉพาะเรานี่ เราก็จำตลอดตลอดจนถึงว่าเราสิ้นลมนั่นแต่ให้เราฆ่าพ่อเรานี่โอ้ยเราไม่ทำ ให้หลวงปู่ตายซะ ที่จะฆ่าพ่อตัวเองที่จะให้หลวงปู่จับเงินจับทองนั่นน่ะ จะให้หลวงปู่ขุดดินดาหญ้านั่นที่จะให้หลวงปู่ผิดธรรมผิดวินัยหลวงปู่ตายซะ หลวงปู่เคารพพ่อขนาดนั้น ไม่ได้หน้าด้านเหมือนพวกท่านทั้งหลายนี่ เห็นหน้าด้านไปถึงไหนก็แล้วแต่ก็หน้าด้านไปตกแค่มหาเวจีนรกนั่นแหละ เชิญเลยสร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่ สวดมนต์ไหว้พระระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เชิญเลยนั่นนกแก้วนกขุนทองอากัปกิริยาในการแสดงเพื่อลาภสักการะแค่นั้นแต่ใจไม่มี มีแต่อัปปีเกิดขึ้นในจิตในใจของพวกท่านทั้งหลายเป็นอย่างนั้น ถ้าเห็น เหมือนที่หลวงปู่เห็นเนี่ย มันก็ไม่ลงหรอก เพราะว่าใจมันอัปปีอยู่แล้ว อยู่ที่กว่าที่พระพุทธศาสนาจะ ยืนหยัดได้ 2,500 กว่าปีดูพระอรหันต์พากันกระทำมาที่ กี่ยุคกี่สมัยแล้ว ที่ทำสังคายนามา ก็เพราะพวกเราเป็นผู้ทำก็เพราะพระเปรตพระผีเป็นผู้ทำ จนถึงปัจจุบันนี้เห็นไหมล่ะ อย่านะลูกอย่านะลูกพวกเราไม่ยอมฟัง เห็นไหมพระ ฉันชื่ออะไรนะหรือชื่อพระเลวัตหรืออะไร ที่ห่อมาจากป่านั้น พระพวกกลุ่มนี้ก็โอ้ยเป็นพระเยอะนะ รับเงินรับทองได้ เอาเงินเอาทองมาใส่ในบาตรจะได้บุญมากได้อานิสงส์มาก เห็นไหมล่ะ มันเป็นในหลังพุทธปรินิพพานได้100 ปี ขณะทำสังฆนาครั้งแรกแล้วนั่นน่ะ โดยมีองค์พระมหากัสสปะเถระเจ้าเป็นองค์ประธาน ทำไปแล้ว แต่ว่าพระพวกเรามันไม่ยอมนะ เปรตผีมันสิงในจิตในใจทั้งนั้นเลย มันประกาศแล้วนี่พระรับเงินรับทองได้นะจับเงินจับทองได้ใช้จ่ายเงินทองได้นะถ้าอุบาสกอุบาสิกาอยากได้บุญมากได้อานิสงส์มากนี่เอาเงินมาใส่บาตรนะ ในทุกวันนี้แหละ เห็นไหมล่ะเอาพุทธรูปตั้งปางนั่นปางนี้แล้วก็เอาบาตรไปวางเรียงเรียงเรียงกันมาใครไปใครขึ้นไปนี่ไปกราบท่านั้นน่ะใส่บุญพระวันเกิดจะได้บุญมากได้อานิสงส์มากเห็นไหมล่ะ ลูกรับได้ไหมล่ะ เรานึกถึงพ่อแล้วมีความรู้สึกไงพวกเรา โอ้นี่แหละเราก็เทือนใจเรานี่เห็นเราไปกราบครูบาอาจารย์นั้นเลยเห็นเรารับไม่ได้เลย อย่างนี้เราจึงไม่อยากไปกราบใครนี่เนี่ย นั่นเรากราบแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหละพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ เกิดแล้วให้เห็นแล้วที่วัดป่าวิเศษชัยยารามบ้านหนองนาแซงตำบลนาจารย์อำเภอเสกาจังหวัดบึงกาฬ ไปเมื่อวานนี้ไปประชุมลูกเรื่องนี้แหละเราพูดถึงเรื่องศาลาที่เราจะต้องได้รื้อลงเพราะมันปลักหักพังหมดแล้วลูก แต่พอไปนั่งนึกตึกตองดูพ่อก็เลยว่า เราจะรักษาไว้ซึ่งตัวนี้แหละ เป็น อะไรล่ะเป็นอิฐหินปูนทรายเป็นอะไรหรือช่วงที่เราเหยียบตรงนี้กับที่อาจสมก็ยังดี เอาตรงที่เราเหยียบไว้ก็ยังดี ตรงนั้นแล้วก็จะเอาไปเก็บไว้ มันก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ตรงนั้นก็ต้องอาจสงตรงนั้น แค่บอกว่ามันเป็นไปทั้งหมดนั่นแหละ ถ้าเอาไว้ได้หมดก็จะคงจะดีนะ เป็นตินรักษาไว้นั่นแหละเหยียบเฉยๆนั่นแหละเหยียบศาลาหลังนี้แหละ คนก็เต็มคนเป็นร้อยนะ เฮ้ยจะกิ้งกันนี่แล้วนั่นเหมือนกับโดนถีบนี่แหละ หรือเหมือนกับทอร์นาโดพัดอย่างนี้แหละ เราก็หยุดเลยแล้วก็ถอยเท้าคืนปั๊บเลย นั่นโอ้ยมันไหวโยบเลยนะเรารู้ของเรานี่แหละ อัศจรรย์ลูกนะ นี่ช่วงนี้ช่วงใหม่นี้ ลูกที่ไม่เคยพบไม่เคยเห็น ก็จะได้เห็นแล้วล่ะ ผู้ที่เข้ามาใหม่นะลูกนะใน TikTok ในอะไรนี่ที่ลูกไม่เคยเห็น พอรักษาไปอยู่ ถ้าลูกอยู่ใกล้พอที่จะมาเห็นได้ในกุฏิหลังนั้นศาลาหลังนั้นพอก็รักษาไว้เพื่อพระพุทธศาสนานะไม่ได้จะเพื่อหลวงปู่นะ จะได้เห็นว่านี่พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพเทวดาในหมู่โลกธาตุแสงโกจักรวาลที่เป็นสัมมาทิฏฐิยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิม มีหูมีตาไหมนี่มีหูมีตาไหมนี่เนี่ยพากันหูหนวกตาบอดทำไมเราจะบ้าง ลืมตาดูบ้างที่หลับตาทำไมเราจะบ้างนี่ นั่นเรื่องของเรื่องมัน อยากเห็นความสามัคคีปองดองกันเกิดขึ้น มันก็ได้แค่คิดนั่นแหละลูก พุทธเจ้าเลือดประเสริฐพวกเราก็เป็นผู้ทำลายไปหมดเลย ไม่รู้ว่าเอาอะไรทำใจของพวกเรา นั่นเอาแต่เดรัจฉานทำหรือไง ไม่ได้เอาใจมนุษย์ทำหรือไงจึงไม่มีความเคารพในพุทธเจ้าเลยนะ คิดเขาเราอย่างนี้นะ กราบขอเข้ามาให้อาจารย์ด้วย ผมจริงหน่อยนะ